ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນປາເຕັ້ນເນາະ ยามค่ำยามคืน อยู่ช่อง banbanstudio เนาะ คือช่องบ่าวแซงเอง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
มามาพี่น้องกินปลาเต็น ยาม กลางค่ำกลางคืน
ในการเฮ็ดคลิปเนาะ ถึงว่าเราสิเฮ็ดบ่เป็นตาเบิ่งก็ขอให้เบิ่งเราแหน่เด้อ
อืมไปครับ
มือกลองเราก็นี่ก็เริ่มอดบ่ได้แล้วได้นี่ ตูดไปตูดมาอยู่
ผมคือกัน
หิวคือกันแล้วเพิ่นก็อดบ่ได้ละ เอ้าจัดไปนำกันละ
ผมคือกันนะเพื่อน
มาเต้
ไปดีเกมมึงไปไปกวนยูทูบเบอร์
โอ้ลองเลย
เอานะอืม
ครั้งแรกเด้อ
อืมครั้งแรกในชีวิตบาวี่เพิ่นว่าเนาะมาเจอบ่แซงนี่เบิ่งเฮ็ดให้เจอแจวบ่มืออยู่ฮะ
ผู้เลือกใส่ก็เลือกใส่เลือกใส่จักปลาแม่นหยังจักปลาแม่นหยังใส่นำเขาเอ้ากินคักหลายเจ้าเฮ็ด
เรียว
จับใส่รถปลาบูก็จับใส่หั่น ให้มันแซ่บหั้นนะเฮ็ดคักอีหลีห่านๆๆๆเฮ็ด
อืม
คำเดียวจอดได้แล้วสุดยอดแล้วแม่ถามคลองอ่ะ
ฮะ
แต่ว่าบ่แซ่บว้า
ปลาขาวคองนั่นได้บ่เห็นเต็มถ้วย
ถูกครับ
ธรรมดามันก็เต็มถ้วยแล้วก็ปลาขาวคอง อันนี้ทีมใส่เห็นแต่แจ่วปลาบ่เห็น
บ่ว่าหลาย กินหลายๆเอามันจะอิ่ม
ของเขาแทนบ่
ผู้ใดบ่มักก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มักดิบเท่านั้นที่เข้าใจ
อยู่ที่นั่น
ตายแล้ว
ผู้ใดมักแล้วโอ้ยขาดอันนี้ไปถือว่ากินข้าวบ่แซ่บแล้วมื้อนั้น ขาดดิบ มื้อใดได้กินดิบว้ายแซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าเป็นเจียวมันเค็มเนาะ
เอาไหม
เอาบ่
เอาหนังครับอืม
ปลาก็สดๆใหม่ๆไปใส่มองเอาเมื่อกี้นี่หากเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็แล่นรถมาเลย ว่าสิกินมาแต่นาเพิ่นว่าเครื่องปรุงบ่ครบว่าซั่นสิเฮ็ดแจ่วบ่มีแนวเฮ็ดแจ่วก็เลยเอามากินอยู่ห้องนี่กินอยู่ห้องก็แซ่บคือเก่าพี่น้องแช่น้ำมาข้างในเพิ่นยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่คักอีหลีอันนี้หาใช้บ่ได้อีกแล้วชีวิตนี่
จุดของนั่น
ตัวใหญ่ๆคมลำๆอ่ะว้ายสิเข้าปากหรือสิเข้าตาเนาะบัดนี้ผู้ใดบ่มักก็หลีกไปผู้ใดมักก็เข้ามา
แจ่วนี่ก็คักอีหลีกินไปนำปรุงไปนำโอ้คักคักคักกินบ่หมดจักเทื่อแล้วกินหมดคืนแล้วแหละนี่ผู้เฮ็ดแจ่วก็ท่าเฮ็ดอยู่ผู้กินก็กินนำกินนี่เขาคักคักคัก
เอาละ
เบิดคำสิเว้าแล้วบาดนี้
อย่างนี้ เป็นดอย
เอาแม่ปลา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 อะไรมาเออปลาอะไรมา
บางมันมีหรอก
ปลาบูเนาะปลาบู
นี่
อืมแค่มีเองตอนจัก
ปลาเผา
เสียทีแต่บ่มีแนวแก้คาวหั้นแหละ
แมว
ไม่ได้ปลายังไง
ถ้ามีแนวแก้แก้คาวนี่โอ้คักสุด
ปลา
สาวน้อยลอยน้ำ
นั่งกินเบิดคืนเลยแหละ
ปากคอง
ผู้ใดอยากแล้วบอกเด้อ มื้อหน้าสิพาไปกินอยู่นานี่บ่ไกลดอกแถวนาเพิ่มนี่แถวหลักยี่สิบเอ็ดนี่
คือกินภาษาพี่ฝ่า
มาติ
สมมุติในห้องน้ำ มันมันบินได้รู้เลยครับ ฮัลโหล หนึ่ง
ไม่บอก
เฮ็ดเกินแจวกะ
คือข้ามมาเลย เสียงมาบอกมันเป็นโดดวันนี้สอง มือครับประตูแล้วเนี่ย
เออตัวไพ่ เราใช้กัน.